สวัสดีครับ พวกเราเจ๊ครับ พวกเราเจ๊มาวันนี้จะมาร้องเพลงเพลงอย่างวะ เที่ยงคืนห้านาทีครับ
สิบห้า
เออ
เที่ยงวันเที่ยงวัน
ขอบคุณครับที่รับชมเอาเลยครับ
อย่าไปลงอยู่ดีเลยแหละ
ลง
ลงทาง
เปิดไปด้วยโค้ดมันบ่เห็น
เที่ยงคืนสิบห้านาที คือตอนนี้
จะมาเนี่ย
นั่งมองมือเอ้า เอาบนจับ
บ่เห็น
เอา
โอ้ย
จริง
ก็ขอเลยโอ้
อันนี้
นี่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  ยัน โอ้
เดี๋ยวทำเนี่ยโอ้ตอนนี้
มีคนคิดถึงเธออยู่
โอ้ตอนนี้ ยังคิดถึงเธอเธอ
จะสบายดีไหม
ยิ้มอย่างไร
เคยได้รู้สึกบ้างไหมเราเธอเธอจะสบายดีไหม
ถึงกันนั้นเสมอ เธอฉันเธอ
มาตาหักมา
ทุกวันที่คิดถึงเธอ
จังหวัดเอง
เด้ ถึงเวลาที่ต้อง
อันนี้มันซ่าๆนะ
นี่สายนี่นี่แม่งพอดีเร็วเลย
โอ้ตอนนี้ มีคนคิดถึงเธออยู่โอ้ตอนนี้คนมองหาเธอเธอจะสบายดีไหมไม่อยากเห็นอย่างไร เธอไม่ไปรู้สึกบ้างไหมแล้วเจอเธอจะสบายดีไหมคือสิ่งที่ไว้เวลาคือสิ่งที่เธอที่เธอตั้งแต่ ของครับของครับของครับ
แม่ของเราเข้าออกมาทางไหนนี่โคตร
เอาเดี๋ยวเราให้ครับ
เข้าออกมาทางไหน